พญานาคผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคผ่านศิลปะสถาปัตยกรรม
ครุฑนะครับคือสัตว์วิเศษที่มีลักษณะเหมือนพญานกกึ่งมนุษย์ ยันมหาอุดนะครับนับได้ว่าเป็นหนึ่งในยันศักดิ์สิทธิ์สูง
นำสู่รอยยิ้มสงกรานต์ไทยไม่เหมือนใคร ยักษ์ตัวแทนแห่งวรรณคดีไทยที่เปี่ยมด้วยภาพลักษณ์แห่งความน่าเกรงขาม กลับกลายมาเป็นยักษ์ผู้แสนเป็นมิตร บนรถตุ๊กๆพาหนะสุดคลาสสิกไฮไลท์หนึ่งในการมาเที่ยวเมืองไทยศิลปะการต่อสู้ มวยไทย การต่อสู้ที่แข็งแกร่ง หนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์อันทรงคุณค่า ที่ทั้งโลกให้การยอมรับ สะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยที่แข็งแกร่ง สง่างาม และงดงามมีจิตวิญญาณที่น่าภาคภูมิใจ And for now you can see Muay Thai or Thai martial art, one of the soft power of Thai.
เหนือฟากฟ้าท้องสนามหลวงนะครับ ทุกท่านจะได้ร่วมเฉลิมฉลองประเพณีสุดยิ่งใหญ่ไปพร้อมกัน นี่คือมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบห้า ครับ Ladies and gentlemen, the logo as you can see from the sky.
ว้าว ว้าว พันสองร้อยลำนะครับผม
การแสดงโดรนแปลอักษรในครั้งนี้นะครับ เรามาภายใต้แนวคิด ยักษ์ วัด วัง องครักษ์แห่งศรัทธา